นะคะก่อนอื่นเนื่องจากอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเมื่อวานนะคะก็อาจจะอยากจะให้ข้อมูลของมูลนิธิอีกเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเมื่อวานพี่เปียกก็ให้ข้อมูลไปบ้างแล้วนะคะก็วันนี้ที่พี่จะพูดก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของมูลนิธิกับเรื่องกิจกรรมที่เราจะลงพื้นที่นะคะที่บ้านคลองป่าไม้นะคะก่อนอื่นก็ เห็นเสื้อเขียวๆของทีมสัมมาชีพหลายคนนะคะพวกเราก็อยากจะแนะนำให้รู้จักทีมอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆทั้งหลายก็จะเป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่มต่างๆนะคะก็มีพี่ปูอยู่หอระดีพลอยอยู่หอระดีนะคะแอนประจิมกุ้งทักษิณมิวอุดรจิมมี่อุดรนะคะนุชพายัพนะคะมนบุรพาแพ็กอาคเนรอมอีสานแล้วก็พี่จุ๊บนะคะที่จะดูเป็นบริหารจัดการงานครั้งนี้นะคะแต่ว่า น้องถ้ามีใครมีอะไรข้อสงสัยก็สามารถถามพี่เลี้ยงทุกคนได้เลยนะคะค่ะอันนี้ก็จะเข้ามาสู่แนะนำมูลนิธิสักเล็กน้อยนะคะมูลนิธินี้เกิดตอนปี 52 เดือนกรกฎาคมวันที่ 13 นะคะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้นอกจากเป็นรุ่น 14 แล้วก็มีความพิเศษคือจะอยู่ในช่วงที่มูลนิธิครบรอบ 15 ปีด้วยก็เราก็จะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองในตอนปลายปีนะคะก็กลับมารียูเนียนแล้วก็มาเฉลิมฉลองด้วยกันนะคะก็มูลนิธินี้เกิดในช่วงที่บ้านเมืองมีวิกฤตมีปัญหามีความขัดแย้งหลายด้านนะคะโดยเฉพาะด้านการเมืองนะคะคุณหมอประเวศแล้วก็ดร.สมคิดแล้วก็ นักคิดภาคประชาสังคมแล้วก็สื่อมวลชนนะคะก็ได้รวมกลุ่มกันนะคะตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นก็เพื่อที่จะลดเรื่องวิกฤตความเหลื่อมล้ำความขัดแย้งปัญหาของบ้านเมืองนะคะโดยจะมุ่งไปที่การช่วยพัฒนาฐานรากเพราะท่านมองว่าถ้าฐานรากไม่มีปัญหาเรื่องวิกฤตเนี่ยมันจะช่วยลดวิกฤตของประเทศได้หลายอย่างนะคะแต่ว่าการทำงานของมูลนิธิเนี่ยแม้ว่าจะไปสนับสนุนเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากสังคมนะคะก็จะเน้นเรื่องการมีสัมมาชีพนะคะซึ่ง ในมุมของสัมมาชีพที่จริงอย่างที่เราได้เรียนรู้กันเนี่ยมันก็คือ เป็นมุมคิดทั้งด้านเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะไม่ได้มองแค่ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างเดียวนะคะซึ่งในมุมของคุณหมอก็คือการมีสัมมาชีพก็คือการต้องไม่เบียดเบียนตัวเองอย่างเช่นเรื่องสุขภาพเรื่อง การ ทำให้ตัวเองได้รับภัยโรคภัยไข้เจ็บนะคะรวมถึงการไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่โกงไม่เอาเปรียบไม่ทุจริตนะคะแล้วก็รวมไปถึงการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและมีรายจ่ายน้อยกว่ารายได้นะคะก็คือ ถึงแม้จะทำมาหากินแต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่องการสร้างกำไรสูงสุดอย่างเดียวนะคะแต่ว่าคำนึงถึงด้านอื่นๆควบคู่ไปด้วยนะคะทั้งเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมสังคมศีลธรรมนะคะ ค่ะอันนี้เป้าหมายของคุณหมอค่ะท่านมองว่าถ้าเราทุกพื้นที่สามารถสร้างสัมมาชีพได้เนี่ยมันก็จะทำให้ประเทศชาติมีความร่มเย็นมีสันติสุขอย่างแท้จริงนะคะก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะที่จะทำให้ประเทศ พบความสงบสุขร่มเย็นได้นะคะซึ่งในการทำงานเพื่อสู่เป้าหมายของการมีสัมมาชีพในพื้นที่ต่างๆนั้นนะคะเราก็ทำงานหลายด้านนะคะทั้งการจัดอบรมผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะที่พวกเรากำลังเรียนอยู่ก็เพื่อว่าที่จะให้ทุกคนเนี่ยค่ะไปนำสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีให้กับสังคมให้กับองค์กรนะคะไม่ได้หมายความว่าสร้างเป็นผู้นำไปเป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้นนะคะแต่หมายความว่าทุกคนไปนำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะคะตามศักยภาพแล้วก็ร่วมมือกันเป็นเครือข่ายทำงานร่วมกันนะคะ มันเลยเป็นที่มาของการจัดหลักสูตรที่เราจะต้องมีภาคส่วนต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกันนะคะอีกด้านหนึ่งก็คือที่เราทำก็คือเรื่องของ การพัฒนาต้นแบบสัมมาชีพนะคะก็คือ เป็นการค้นหาต้นแบบด้านวิสาหกิจชุมชน SME หรือปราชญ์ชาวบ้านหรือบุคคลนะคะเพื่อว่าเมื่อเรามีต้นแบบโมเดลที่ดีแล้วคนอื่นๆจะได้นำไปปฏิบัติในพื้นที่ต่างๆได้นะคะไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกนะคะอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องการพัฒนาพื้นที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการแบบ1ตำบล1บริษัทหรือว่าเป็นโครงการเฉพาะที่มูลนิธิไปสานต่อนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงซึ่งได้พูดไปแล้วนะคะแล้วก็เรื่องของต้นแบบนะคะต้นแบบเนี่ยที่พูดกันว่าจะมี 3-4 ด้านด้วยกันนะคะทั้งปราชญ์ทั้งวิสาหกิจชุมชน SME แล้วก็บุคคลนะคะแต่ละด้านเนี่ยโอเคว่า จะเป็นการค้นหาบุคคลหรือกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจหรือประกอบการสามารถแก้ปัญหาชุมชนสังคมได้นะคะแต่หลักของสัมมาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องเป็นการทำธุรกิจหรือการทำงานเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมีการช่วยเหลือสังคมช่วยแก้ปัญหาในชุมชนได้ด้วยนะคะไม่ใช่ ประสบความสำเร็จด้านกำไรอย่างเดียวนะคะ ค่ะ นอกจาก หลักสูตร LFC นอกจาก การ ค้นหารางวัลต้นแบบแล้วนะคะซึ่งเราจะจัดงานในช่วงปลายปีของทุกปีนะคะอย่างปีนี้ก็เป็นวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะที่จะจัดเพื่อมอบรางวัลให้กับวิสาหกิจหรือ SME หรือผู้ที่ได้รางวัลเหล่านั้นนะคะอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ซึ่งอันนี้ค่ะจะเกี่ยวข้องกับพวกเราคือมูลนิธิเนี่ย จะมีการให้รางวัลแล้วก็เราไม่ได้ให้รางวัลเสร็จเราก็ทิ้งเขาไปนะคะเราก็ยัง ลงไปพัฒนาทำงานเพื่อสานต่อเขาอย่างชุมชนบ้านคลองป่าไม้นะคะเขาก็ได้รับรางวัล สถาบันการเงินชุมชนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสถาบันการเงินชุมชนแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรด้วยนะคะปลูกทุเรียนมังคุดและก็พืชอื่นๆเพราะฉะนั้นเขามีความคิดว่าอยากจะท่องเที่ยวเชิงทำท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตรเขาก็ติดต่อกับมูลนิธิมาเราก็โอเคที่จะลงไปช่วย พื้นที่นั้นต่อนะคะแต่ว่า ในฐานะที่เราเรียนหลักสูตร LFC แล้วก็เราก็มีกิจกรรมที่จะต้องไปพัฒนาพื้นที่อยู่แล้วนะคะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายคือนำ LFC ทั้งหมดเนี่ยค่ะไปลงพื้นที่เพื่อช่วยทำแผนพัฒนาชุมชนซึ่งต้องบอกว่าชุมชนที่นั่นมีต้นทุนที่ดีคือนอกจากจะ มี พื้นที่ที่อยู่ในย่านท่องเที่ยวนะคะมีด้านอาหารทะเลมี แล้วยังทำเกษตรได้โดยเฉพาะเป็นทุเรียนที่มีราคาสูง แล้วมีผู้นำชุมชนก็มีความพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าการพัฒนาก็น่าจะประสบความสำเร็จนะคะโดยเฉพาะถ้าได้พวกเราทั้งรุ่นนะคะ80 คนเนี่ยไประดมสมองกันซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าเมื่อกี้แค่เวลาครึ่งชั่วโมงเราก็สามารถคิดแผนให้กับ นักเรียนนะคะที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างจนกระทั่งเป็นโครงการถึงที่จะสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้นะคะอย่างที่นี่เขานอกจากมีทุเรียนแล้วก็มีจุดดึงดูดอื่นๆนะคะอย่างเช่นพวกอาหารพื้นถิ่นอันนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูลว่าในการทำท่องเที่ยวชุมชนนั้นนะคะถ้าเราอยากจะ เบื้องต้นถ้าเราอยากจะพัฒนาเขาจะมีด้านไหนบ้างนะคะก็อย่างเช่นเรื่องโฮมสเตย์เรื่องการทำกิจกรรมท่องเที่ยวนะคะอาจจะเป็นท่องเที่ยวเชิง low carbon หรือท่องเที่ยวสีเขียวนะคะหรือเรื่องอาหารของที่ระลึกนะคะรวมไปถึงเรื่องการทำประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของคลองป่าไม้นะคะแล้วก็เรื่องเส้นทางท่องเที่ยวที่เราลองนำเสนอเป็นไอเดียดูว่าน่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะสำหรับ ทีม LFC ที่จะลงพื้นที่ไปทำกันต่อนะคะอาจจะเป็นการเขามีสระน้ำขนาดประมาณ8ไร่ทางผู้เรียนก็อาจจะไปคิดกิจกรรมนะคะตกปลาหรือปั่นจักรยานรอบสระหรือเป็นกิจกรรมที่ ไปสวนนะคะเรียนรู้การทำสวนทุเรียนหรือว่าเป็นแค่เป็นตลาด ผลไม้นะคะหรือพัฒนาช่วยพัฒนาของที่ระลึกอื่นๆนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ทางทีมคิดขึ้นนะคะแล้วก็จะให้เห็น กำหนดการนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ทางทีมน้องรอมก็ได้โพสต์ไปแล้วนะคะ ในกลุ่มนะคะซึ่งทุกคนก็สามารถลงทะเบียนไปร่วมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะสำหรับ คอร์สปกติยกเว้นว่าจะมี request พิเศษนะคะ ลงพื้นที่ 28-30 มิถุนายนนะคะกิจกรรมจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเราจะนัดรวมพลกันประมาณ 8 โมงที่นี่นะคะ เดินทางสักประมาณ2 ชั่วโมงเศษนะคะก็จะไปดูแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงกับพื้นที่ชุมชนคลองป่าไม้ก่อนที่นี่ก็จะทำเรื่องท่องเที่ยวอยู่ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดูแบบอย่างของชุมชนท่องเที่ยวแถวนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนเมืองเก่าหรือล่องเรือชมทุ่ง ชมธรรมชาติทุ่งโป่งทองนะคะ ค่ะแล้วก็พอตอนเย็นเราก็ไปที่ บ้านคลองป่าไม้นะคะก็ผู้นำชุมชนนะคะคุณปัญญาสำลีก็จะเป็นคนกล่าวต้อนรับนะคะให้ข้อมูลพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ จะมีงานเลี้ยงต้อนรับพวกเรานะคะหลังจากนั้นก็แยกย้ายไปพักนะคะ วันถัดมานะคะถึงจะเป็นช่วงที่เราเริ่มลงพื้นที่จริงนะคะก็จะไป พวกเราจะแยกเป็นกลุ่มๆเพื่อจะได้เพราะว่าแต่ละพื้นที่มี บริเวณจำกัดเพราะฉะนั้นการลงพื้นที่ก็อาจจะต้องแยกไปแต่ว่าทุกกลุ่มจะได้ไปดูทุกที่นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โฮมสเตย์หรือว่าร้านนภาเฟอร์นิเจอร์นะคะซึ่งทำจากไม้ยางพารานะคะแล้วก็ชมสวนผักผลไม้นะคะหลังจากนั้นลงพื้นที่ดูข้อมูลเสร็จนะคะก็จะกลับมาสรุปแผนกันว่าข้อมูลที่เราได้ไปเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราดูแล้วศักยภาพของชุมชนน่าจะพัฒนาไปในแนวไหนนะคะก็มาหารือร่วมกันกับคนในชุมชนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะให้เวลากับทางกลุ่มร่างแผนหารือกันต่างๆนะคะส่วนใน วันอาทิตย์นะคะเช้าถึงจะเป็นช่วงที่จะให้ทีมมาลองนำเสนอแผนดูอันนี้เป็นการเสนอแผนคร่าวๆนะคะยังไม่ต้องซีเรียสมากเพราะจริงๆการนำเสนอแผนจริงก็คือจะในวันจบคอร์สนะคะ14 กรกฎาคมแต่อันนี้เป็นการนำเสนอแผนก่อนแล้วก็ ทางชุมชนก็อาจจะมาร่วมฟังแล้วก็ร่วมให้ความคิดเห็นว่าแผนไหนมีความเป็นไปได้หรือแผนไหนเขาสนใจอยากจะนำไปพัฒนาต่อนะคะเพื่อทางทีมก็จะได้นำมาพัฒนาต่อนะคะแต่ว่าเรื่องว่าจะพัฒนาด้านไหนบ้างก็ให้หลังจากที่พวกเราไปลงพื้นที่ดูข้อมูลดูข้อเท็จจริงแล้วก็หารือกับชุมชนนะคะอันนี้ก็คร่าวๆก็เสร็จครึ่งวันก็กลับกรุงเทพนะคะอันนั้นเป็นแผนพัฒนาพื้นที่ที่เราจะทำด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปวิดีโอนิดนึงของพื้นที่จะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็ คนที่สนใจจะลงพื้นที่ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะคะจะปิดรับในวันจันทร์นี้นะคะที่ต้องปิดเร็วก็เพื่อว่าเราจะได้ประสานเรื่องสถานที่พักเรื่องรถเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะคะมันจะมีขั้นตอนการบริหารจัดการต่อค่ะขอเชิญชมคลิปค่ะ ก็เราจะจัด ตลาดจำลองด้วยนะคะในวันนั้นก่อน present นะคะให้ทุกคนได้ช็อปถ้าโชคดีก็จะมีผลไม้ให้ช็อปได้ด้วยนะคะก็เตรียมตังค์ไปเยอะๆค่ะอีกนิดนึงนะคะขอเนื่องจากว่าในการทำงานของ LFC แต่ละรุ่นนะคะก็จะมีทั้งประธานแล้วก็กรรมการจากตัวแทนจากแต่ละกลุ่มนะคะเพื่อว่า จะได้เป็นผู้ประสานงานรุ่นด้วยกันนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีกิจกรรมอะไรหลายอย่างตามมานะคะเพราะฉะนั้นที่จะฝากไว้วันนี้ก็คือฝากให้แต่ละกลุ่มนะคะไปคัดเลือกหัวหน้ากลุ่มกับเลขานะคะเพื่อคนเหล่านี้ค่ะจะได้เป็นกรรมการเป็นตัวแทนของรุ่นต่อไปนะคะจากนั้นกรรมการก็จะมาหารือคัดเลือกประธานด้วยกันนะคะ คิดว่าจะสะดวกส่ง คำตอบได้ภายในวันไหนคะอาทิตย์หน้า <laughs> ถ้าเป็นกลางสัปดาห์ได้ไหมคะวันพุธ ให้เวลา discuss กันในกลุ่มได้เต็มที่อะค่ะ นะคะงั้นพี่ขอลาวันพุธนะคะสำหรับการคัดเลือกคณะกรรมการกรรมการแล้วก็เลขาของกลุ่มนะคะไปหารือกันดูนะคะว่าแต่ละกลุ่มไหนจะส่งใครมานะคะแล้วก็ ส่งมาที่คำตอบมาที่พี่รอมก็แล้วกันนะคะทุกคนมีไลน์ของพี่รอมแล้วนะคะ ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะเกี่ยวกับ การคัดเลือกเลือกตั้ง ค่ะเรียนเหมือนเดิม20ค่ะ ใช่ใช่เรียนเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีเปลี่ยนแปลงเลยเราก็จะแจ้งอัปเดตแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะงั้นโอเคค่ะรบกวนเวลาของทุกท่านมานานแล้วนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ